สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับดิฉันนางสาวรุสมีนีลาเตนักวิชาการแรงงานเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ วันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวเช่มชื่นหน่อแดงนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมศูนย์บูรณาการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่ สิบเจ็ด เพื่อรับทราบสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และผลการฉีดวัคซีน ณ ห้องประชุมหลวงปริวัติวรวิจิตรชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดโดยมีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ ผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นประธานค่ะ วันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวแช่มชื่นหน่อแดงนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสมอบหมายนางสาวแก้วตาเด่นแดนไทยนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมประชุมปฏิบัติการจัดทำแผนปฏิบัติการระยะ ห้า ปี ของสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานและการจัดทำโครงการสำคัญของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ผ่านระบบซูมระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ธันวาคม ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานแรงงานจังหวัดชั้น สี่ อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานค่ะ วันพุธที่ สิบห้า ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวแช่มชื่นหน่อแดงนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบหมายให้นางอรุณียอดพรหมทองนักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายสมพงษ์รักสถานนักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมหารือแนวทางในการปฏิบัติงานในพื้นที่ร่วมกันระหว่างศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การดำเนินการปฏิบัติงานร่วมกันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ร้านสวนอาหารริมน้ำ ตำบลบางนาค อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาสโดยมีพลเรือตรีสุรศักดิ์ประธานวรปัญญา รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง เป็นประธานในการประชุมค่ะ วันพฤหัสที่ สิบหก ธันวาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวเช่มชื่นหน่อแดงนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเข้ารับฟังการเล่าเรื่องครั้งที่หนึ่ง เรื่อง Smart Work Smart Life เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ โดยนายบุญชอบสุทธมนสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานผ่านระบบซูม ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการแรงงานจังหวัดชั้น สี่ อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานค่ะ เวลา เก้านาฬิกา นางสาวแช่มชื่นหน่อแดงนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสมอบหมายให้นายพงศักดิ์แสงสุวรรณนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าอบรมหลักสูตรเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออก ให้สามารถควบคุมตรวจสอบและเฝ้าระวังการทำการประมงผิดกฎหมาย ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นณโรงแรมเอบิน่าเฮาส์กรุงเทพมหานคร จังหวัดกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคม โดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานค่ะ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวแช่มชื่น หน่อแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส และนายสมพงษ์รักสถานนักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมการปรับแผนปฏิบัติงานบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การปฏิบัติงาน Maritime Together ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ สำนักงานศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัด โดยมีนาวาเอกทัชทัน ณ สงขลา รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดเป็นประธานค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมกิจกรรมประกาศเจตจำนงสุจริต และแสดงสัญลักษณ์การต่อต้านการทุจริต และประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบทางไกลผ่านสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายนิยมส่องแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานค่ะ ปิดท้ายการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ด้วยสรุปรายงานเรือประมงที่แจ้งเข้าออก เรือเข้าทั้งหมด สามสิบห้า ครั้ง ลูกเรือรวม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน เป็นสัญชาติไทยทั้งหมด เรือออก สามสิบห้า ครั้ง ลูกเรือรวม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน เป็นสัญชาติไทยทั้งหมดค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ขอจบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์เพียงเท่านี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ